ประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 22 เมษายน 2558 นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ เมื่อวาน S50 M15 ก็ ดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวกได้ประมาณ 5 จุดนะคะ ปิดที่ระดับ 1,041.10 จุดนะคะ แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของ volume เนี่ยก็ ดูเหมือนจะเบาบางลงจากวันก่อนหน้านะคะ อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าสัญญานะคะ พร้อมกับ OI ที่ปรับตัวลดลงได้ ลงด้วยนะคะ แม้ว่าจะเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิประมาณ 1,650 ล้าน พร้อมกับในส่วนของนักลงทุนสถาบันที่ซื้อเข้ามา 1,205 สัญญานะคะ ก็ ถือว่าน่าจะเป็นการปิด cover ในส่วนของสถานะ short ของนักลงทุนสถาบันที่ทำเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาพของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยยังคงต้องจับตาดูกันต่อแม้ว่าจะเข้าซื้อในฝั่งของหุ้น แล้วก็ตลาดตราสารหนี้ในบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ โดยในส่วนของเมื่อวานเองเนี่ยหุ้นใหญ่ๆที่เป็น Market Cap ใหญ่ๆเนี่ยก็ ปรับตัวขึ้นตามกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยในส่วนของตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยอาจกลับมาเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราวันนี้นะคะ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยซาอุดิอาระเบียยุติการโจมตีกลุ่มกบฏในเยเมนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของภาวะอุปทานน้ำมันเองเนี่ยยังคงล้นตลาดอยู่นะคะ ส่วนปัจจัยอีกเรื่องนึงที่ต้องจับตาดูก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้กรีซนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ โดยกรีซจะมีการยื่นแผนปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือก้อนใหม่นะคะ ก็ยังดูเป็นประเด็นที่มีความยืดเยื้อแล้วก็น่าจะสร้างแรงกดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่นะคะ แม้ว่าเมื่อวานตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปเนี่ยจะดีดตัวขึ้นรับในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าในช่วงสั้นๆ เนื่องจากว่าถ้าดูแล้วนักลงทุนต่างชาติมีโอกาสเข้าซื้อได้ต่อนะคะ ก็อาจจะทำให้ดาวไซด์ของตัว Set 50 เนี่ยยังค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่ว่าการปรับขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องดูความต่อเนื่องของ แรงซื้อที่มีเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับสถานะ short S50M15 ที่เปิดเอาไว้ที่ระดับ 1,041 จุดเนี่ยเรายังให้เราทำกำไรที่ระดับ 1,036 จุดนะคะ แม้มอง downside จำกัดที่ระดับ 1,035 จุดแต่ว่าก็คงต้องดูแนวต้านที่ระดับ 1,045 จุดก่อนนะคะ ว่าจะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปได้ต่อนะคะ ดังนั้นสถานะ short เองเนี่ยอาจจะเลือก ปิดความเสี่ยงถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นมาที่ระดับ 1,043 จุดในวันนี้นะคะ ส่วน Single Stock Future เนี่ย ITD M15 เมื่อวานปิดบวกขึ้นมาที่ระดับ 8.16 บาทนะคะ ด้วยสัญญาณทางเทคนิคเองที่เห็นแท่งเทียนกลับมาเป็น bullish เครื่องมือใน ทางเทคนิคเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนุนนะคะทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นต่อนะคะลุ้นไปที่ระดับ 8.28 บาทนะคะลอง ITDM 15 ที่ระดับ 8 บาทเอาไว้ก็รอทำกำไรที่บริเวณดังกล่าวนะคะตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 7.95 บาทนะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ